ค่ายมหาศักดิพลเสพการรักษาความมั่นคงภายใน ปีพุทธศักราช 2524 จัดกำลังหนึ่งกองร้อยทหารราบเข้าปฏิบัติการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอหนองบัวแดง อำเภอคอนสาร และอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ปีพุทธศักราช 2524 ถึง 2527 จัดกำลังสองกองร้อยทหารราบสนับสนุนการปฏิบัติราชการในชุดพลเรือนตำรวจทหารที่ 25 และมณฑลทหารบกที่ 24 พื้นที่อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ปีพุทธศักราช 2547 จัดกำลังหนึ่งกองร้อยทหารราบ สมทบหน่วยเฉพาะกิจที่ 3 เข้าปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอปะนาเละอำเภอสายบุรี อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี และอำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส โดยมีร้อยเอกธรินทร์จันทร์สนิทเป็นผู้บังคับกองร้อย ปีพุทธศักราช 2548 จัดกำลังหนึ่งกองพันทหารราบ เข้าปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส ในนามหน่วยเฉพาะกิจที่ 38 โดยมีพันโทมานพไข่ขุนทศเป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ ปีพุทธศักราช 2550 จัดกำลังหนึ่งกองร้อยทหารราบ สมทบหน่วยเฉพาะกิจที่ 23 ในนามกองร้อยทหารราบ 8034 เข้าปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอยะริง จังหวัดปัตตานี โดยมีร้อยเอกฉลวยทองศรีเป็นผู้บังคับกองร้อย ปีพุทธศักราช 2551 จัดกำลังหนึ่งกองร้อยทหารราบ สมทบหน่วยเฉพาะกิจที่ 24 ในนามกองร้อยทหารราบ 8012 เข้าปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี โดยมีร้อยเอกนพดลตัวแทนสมบัติ เป็นผู้บังคับกองร้อย ปีพุทธศักราช 2552 จัดกำลังหนึ่งกองพันทหารราบเข้าปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ในนามหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีที่ 21 โดยมีพันโทสัมพันธ์อิสริยเตชะเป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ ปีพุทธศักราช 2556 ถึง 2557 จัดกำลังหนึ่งกองร้อยทหารราบ สมทบหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีที่ 21 ในนามกองร้อยทหารราบ 8032 ในพื้นที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี โดยมีร้อยเอกอดิเรกวสันต์สกุลเป็นผู้บังคับกองร้อย การป้องกันประเทศ ปีพุทธศักราช 2528 ถึง 2529 จัดกำลังพลหนึ่งกองพันทหารราบเฉพาะกิจเข้าปฏิบัติภารกิจตามแผนป้องกันประเทศตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่อำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีพันโทอดุลป้อมนาคเป็นผู้บังคับกองพันเฉพาะกิจ ปีพุทธศักราช 2530 จัดกำลังหนึ่งกองพันทหารราบเฉพาะกิจเข้าปฏิบัติภารกิจตามแผนป้องกันประเทศตามแนวชายแดนไทยลาวในพื้นที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย โดยมีพันโทอดุลป้อมนาคเป็นผู้บังคับกองพันเฉพาะกิจ ปีพุทธศักราช 2533 ถึง 2534 จัดกำลัง1กองร้อยทหารราบจัดชุดควบคุมดูแลไทยลาวอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยถึงอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2544 จัดกำลังพลสนับสนุนกองพันทหารราบที่ 83 ปฏิบัติราชการสนามกองทัพภาคที่ 3 ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากปีพุทธศักราช 2554 ถึง 2555 จัดกำลัง1กองร้อยทหารราบสมทบกองพันที่ 803 เข้าปฏิบัติภารกิจตามแผนป้องกันประเทศตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ โดยมีร้อยเอกธานนรินทร์บำรุงภักดีเป็นผู้บังคับกองร้อย ปีพุทธศักราช 2560 ถึง 2561 จัดกำลัง1กองพันทหารราบในนามกองพันทหารราบที่ 12 เข้าปฏิบัติภารกิจตามแผนป้องกันประเทศตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีพันโทปฏิวัติชื่นศรีเป็นผู้บังคับกองพันปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2564 จัดกำลัง1กองร้อยทหารราบสนับสนุนกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ในนามกองพันทหารราบที่ 12 เข้าปฏิบัติภารกิจตามแผนป้องกันประเทศตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีร้อยเอกณัฐปกรณ์เชียงเครือเป็นผู้บังคับกองร้อยภารกิจรักษาสันติภาพ ปีพุทธศักราช 2545 จัดกำลัง1กองพันทหารราบเฉพาะกิจเข้าปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพกับกองกำลังเฉพาะกิจ 972 ไทยดิมอร์ตะวันออกผลัดที่ 6 โดยมีพันโทกาดบดินทร์ยิ่งดอนเป็นผู้บังคับกองกำลัง 872 ปีพุทธศักราช 2553 จัดกำลังพลสมทบกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟูเข้าปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพที่ประเทศซูดาน